อะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มป่วนกับหมากรุกวันว่าง อี พี นี้จะเดือดและสนุกขนาดไหน รับชมกันเลยครับ โอเคครับก็มาเจอกับคุณ ห้าสองหรือเปล่าชื่อของเขา ผมก็เปิดเป็นม้ายงขวาครับแต่นี้ครับเขาเล่นเป็นม้ายงขวาเหมือนกันครับ ก็ขึ้นโคนไปก่อนครับ อยู่ในช่วงของการเปิดหมากนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ ผมเล่นม้าขวาเหมือนเดิมครับแต้มเดิมก็คือ อ่าม้าฉงน จริงแต้มนี้ผมมีแต้มใหม่นะครับเป็นเกมที่ผมเล่นไว้นานแล้วนะครับเกมนี้ อีกไอเดียหนึ่งเดี๋ยวก็จะพบเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับวิธีการเล่นถ้าเจอรูปแบบนี้ เดินเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ในล็อกนะครับอยู่ในล็อกอยู่ในแผลที่ถอยไว้ เหมือนเราจะไม่ดีนะครับโดนเบี้ยคู่กลางกระดานแต้มนี้ต้องหาวิธีทำลายครับ ผมแตะเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปให้เขาทิ่มสูงมาแล้วผมก็จะกินตัดหมดเลยครับ แบบนี้ได้มาเออได้เบี้ยสองเบี้ยแรก สองเบี้ยแรกเม็ดก็ถือว่าผมว่ามันโอเคอยู่นะครับไอเดียไอเดียนี้ เรายังแตะไม่ได้ครับก็ต้องอาจเสริมโคนหรือเปล่าครับผม ผมเสริมโคนขึ้นไปจริง เขาเลือกกดครับแต้มนี้ขยับขุนนี้หรือเปล่า หลบตากดครับเรามีไอเดียคือจะทิ่มเบี้ยขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่นะ เบี้ยคู่กลางกระดาน แบบนี้ฮะทิ่มเป้ายังไม่ทิ่มอ่ะขอกดหน้าขุนไปก่อน เขาก็หลบครับ เขาหลบผมก็ทิ่ม เป็นเบี้ยคู่สู้กับเม็ดครับผมว่ามันยังเล่นได้เขาไม่กิน ไม่กินผมทิ่มไปแล้วผมไปยาวแล้วอย่างเงี้ย นี่ผมไปยาว อาจจะพิจารณาเอาเรือมากดที่โคนไว้ก่อนหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวโคนเป็นปัญหานะครับ เรามีไอเดียที่จะขยับขุนนะอ้าวแต่ว่า ผมเลือกที่บล็อกโคนเขาไว้ก่อนไม่ให้โคนเขาขึ้นมาใช้งาน เขาถอยมาแต้มนี้ เดินเปล่านะครับก็คือเรือโคนมันขาดอยู่ครับ ก็ต้องถอยโคนลงมา แต้มนี้จะเอาอย่างไง เดินขุนขึ้นไปครับ เหมือนเขาจะยกม้าขึ้นมาผมคิดว่าจะยกขุนขึ้นไปแล้วก็เอาโคนเนี่ยที่ ที่มีอยู่ไปใช้แบบนี้ก็คง ต้องกินตัดก่อนหรือเปล่าครับเขาจะกินสองเรา อ๋อกับการแข่งขันนะครับผมปลายเชนะครับเมื่อผมก็ได้ลงเล่นอยู่ นะครับวันพฤหัสที่สิบเอ็ดนะฮะ ได้ เหรียญทองแดงมาครับเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวรีรันให้ดูว่า หมากนั้นผมเดินอะไร ปล่อยไว้ก่อนก็คือผมไม่แพ้เลยนะครับผมไม่แพ้ใครเลยเอาแพ้แพ้อยู่เกมนึง หมากเดินผิดเดินให้โคเดินให้กินโคนฟรีก็เลยแพ้ ก็แต้มนี้เขาเดินขุนขึ้นมาผมจะเดินอะไร ปักโคนก็เป็นตรง เขายกม้ามันลุกทีหนึ่งก็ต้องกระเจิงหนีหรือเปล่าคุณผม นั่นไงลงม้าเรียบๆตอนนี้เรามีสถานการณ์ก็คือ ยังเท่ากันอยู่นะเป็นสองเบี้ยสู้กับเม็ดหนึ่งตัวแต่ว่าพื้นที่ตรงกลางกระดานจะเป็นของเรานะครับ จังหวะนี้ผมทิมให้กิน แลกกันไปฮะทิมให้แลกกันไปเขาจะแลกหรือเปล่า ต้องมาดูถ้าเขาทิมแทงขึ้นมาเฉยๆผมก็กินฟรีครับ นี่ผมกินฟรี เขาเอาเม็ดมาแทรกโอ้โหแต้มนี้แต้มนี้ถือว่าร้ายกาจนะครับ กินลูกไปก่อนฮะ ลูกดูเฉยเอ้าเขาไม่กินเขาถอย เขาถอยอย่างนี้ ผมยก ม้าขึ้นมาแต้มนี้มีอะไร โคนเราขาดอยู่นะครับตอนนี้ครับ แต่ผมยกม้าขึ้นมาเขากินโคนขึ้นไปผมก็กินโคนแลกเม็ดครับตอนนี้ สถานการณ์เปลี่ยนครับเป็นสามเบี้ยแลกกับโคนเม็ดโอ้โห อ๋อผมยกม้าไปจับโคนก็ไม่ใช่ผมยกม้าไปทำไม แต้มนี้ที่ควรกินตัดไปก่อนนะครับกินตัดเม็ดเข้าไปก่อน แบบนี้มันหมากจะติดติดแล้วครับรีบเดินไปหน่อยหรือเปล่า ก็ยังเล่นได้ทั้งสองทั้งสองสีเนี่ยแต่ว่าผมผมชอบชอบหมากที่ผมเล่นมากกว่าสีขาวมากกว่านะครับถึงมันจะไม่มีโคนแต่ว่า เบี้ยมัน น่ากลัวครับเบี้ยไอ้สองตัวถ้ามันได้ไปหงายได้นะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังหงายไม่ได้ถ้าเราหงายได้ก็คือโอกาสที่จะชนะค่อนข้าง มาแล้วมาทางเราแล้วโอกาสชนะมาทางเราแน่ๆ ต้องดูว่าตอนนี้ก็ยังบุกเข้าไม่ได้ฮะอาจจะมีพิจารณาต่อเรือหรือเปล่า เจ้าผมอยากเดิน ถ้าเป็นตอนนี้ผมคงเดินเรือไปยึดครองขอไข่ไว้ เรื่องนี้มันไม่มีอะไรครับ ก็ถอยไปไล่ม้าก็ถอยไล่ม้างี้ผม ผมยกหรือเปล่า ม้าตัดโคนผมว่าไม่โอเคนะครับหมากมันไม่ได้ใช้ครับถึงโคนเราจะสูงก็จริงแต่ว่าควรจะมีม้าดีกว่าลูกหมากแบบนี้ มันเร็วกว่าครับ ก็ต้องหนีม้าก่อนครับไม่ให้เสียม้าไม่ได้ เสียนี่น่าจะโดนบีบครับโดนบีบปลายกระดานแน่ๆ ต้องดูว่าจะหลบไปตาไหน เวลาก็เป็นรองอยู่นะครับตอนนี้หนึ่งนาทีผมโดดขึ้นไปด้านหน้าเลย เด็ดเดี่ยวครับเรือด้านหลังผมขาดด้วยนะอย่างนี้ ผมโดดขึ้นมาอย่างนี้ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับถ้าเขาเอาโคน ดำเข้ามาต่ออย่างนี้โอ้โหเจ็บแสบนะฮะผมว่า แต้มโยนโคนก็มาขึ้นมาก็ดี โคนตรงที่อยู่หน้าขุนเขาครับ โยนมาผมว่าก็ดีนะแต่ว่ามันก็มีเรือผมผูกอยู่ ก็พอได้เล่นนะก็พอได้เล่น อาจจะกินเลยก็ได้ครับสองม้าแลกโคนถ้าโยนขึ้นมา เขาทำท่าเหมือนจะซ้อนเรือกินม้าเราหรือเปล่า วันนี้ก็ต้อง เนี่ย กำลังมองอยู่พอดีครับว่าอาจจะขึ้นขุนแล้วก็เอาเม็ดไปไล่โคน ต้องรู้ว่าเขาเดินอะไรครับ ตอนนี้เราเอาขุนมาลุยแล้วเขาเอาม้ามาจับโคนเรา แบบนี้ผม ทำไงดีอะ เรือผมผูกอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องอันนั้นก็ได้นะครับแต่เป็นเบี้ยคู่ดีกว่าให้คนเขาถอยนะฮะแต่หรือเปล่าต้องมารอดู ว่าผมจะแตะเบี้ยคู่หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะโยนโคนขึ้นไปต่อหรือเปล่าโอ้โห โยนโคนไปต่อเลย ทำไมไม่เอาเบี้ยไปไล่ล่ะ ผมจะไม่เห็น เหมือนผมจะไม่เห็นแต้มเอาเบี้ยไล่โคน อืมถ้าเอาเบี้ยไล่ เพราะว่าเบี้ยไล่โคนดีนะเบี้ยไล่โคน อืมแต่ไม่เห็นครับเป็นการยกเรือขึ้นมา เห็นโดนลูกกี่เรือเปล่าก็ไม่โดนอ๋อลุกไปทีหนึ่ง ผมกินตาแล้วนี่ผมกินตาแล้วนี่ ผมกินตาเรือหลังผมขาดอยู่ดิแต่ว่าผมได้สองนะผมได้โคนสองนะ ได้กินลูกทีหนึ่งแล้วผมมีลูกกินโคนเขากลับด้วยอีกทีหนึ่งครับ เอ้า โอ้โหแบบนี้เรือน้ำมันหมดครับ กินลูกไปก่อนครับก็น่าจะไม่รอดครับอขอกินไปก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับคุณหาสองครับ โอ้โห ก็โดนแต้มเรือน้ำมันหมดไปนะครับ เข้าไม่ถึงครับที่จริงหมากมันยังพอสู้กันได้ครับแต่ว่า อ่าเขาเดิน ไม่กินอย่างนี้แล้วก็ ก็จบไปครับก็ขอบคุณคุณฮาสองด้วยนะครับ หวังว่าจะได้เล่นกับ กันใหม่นะครับในแผ่นหน้าสนุกดีครับผมว่าแผ่นนี้แผ่นนี้มัน ดูสูสีนะครับดูค่อนข้างที่จะสูสีเลย ถ้าเขาไม่พลาด ตรงเรือน้ำมันหมด อ่ะเดี๋ยวก็ไปดูถอดต่อท้ายคลิปครับว่ามีจังหวะไหนที่น่าสนใจหรือเปล่า โอเคครับไปต่อต่อท้ายคลิปเลยครับ อ่าครับมาดูต่อในจุดที่น่าสนใจนะครับ ในช่วงอ่าเปิดหมากมันก็ไม่ได้เป็นรองเยอะครับ ตอนนี้มันก็ยังพอเล่นกันได้ แต่ว่าตำแหน่งทิมเบี้ยขึ้นมานี่เริ่มเป็นรองแล้ว เป็นรองยังไงครับ ก็คือตามที่ผมกินออกไป เข้าขุนอ่ะเขามากินก่อนโทษทีครับ เขามากินอ่ะผมกินออกไปเขามากิน ยกเรือเพื่อมาโจมตีคลองนี้ครับเขาก็เอาขุนมาเห็นไหมครับขุนเขาอยู่ในโซนที่อันตราย เรือลำนี้เราพร้อมที่จะเอามาแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งหรือเอา ตีร่องนี้ก็ได้อะตอนนี้เขาก็ต้องแก้ไขไอ้เม็ดที่เป็นปัญหา ก็เลยเอาโคนเอาขุนขึ้นมาผูก พอขุนขึ้นมาผูกนี้เราแตะเบี้ยขึ้นไปเลยอย่างนี้ครับ เกมจริงก็คือผมผมเดินโคน ซึ่งเดินโคนขึ้นไปม้าเขาโดดเข้ามาได้ มันก็เลยเป็นแต้มที่ไม่ดี แต่เบี้ยตัวนี้ขึ้นไป ถ้าเขาไม่ทำอะไรเรากินเบี้ยฟรี ถ้าเขาไม่ทำอะไรเรากินฟรีอ่ะสมมติเขาบอกว่าแรกเขากินออกนอกเขากินออกเรากินเลยนะครับ เห็นไหมครับ โคนเขาเป็นปัญหาอยู่ อาจจะถอยหรือพิจารณาเรือมาผูก ซึ่งดูครับขุนเขาอยู่แค่นี้ มีแค่สองเลนนี้ครับ คลองนี้ ก็จะเอาเรือมาผูกเอาเรือมาผูกอย่างนี้หมาเราเป็นต่อเราโยนตัวนี้ขึ้นไปเลย โยนขึ้นไปเพื่ออะไรเปิดคลองเรือครับ เราจะเปิดคลองเรือตรงนี้ครับ หรือถ้าจะเอาชัวร์ก็ โยนอีกตัวหนึ่ง เผื่อเขาไม่กินนะ โยนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับอ่ะเขากินมาเรากิน แต่นี้เขาจะเดินอะไรอ่ะเขามีลุกทีหนึ่งเดินมาลุกได้ทีหนึ่งแต่ผมว่าไม่มีอะไร ถ้าเขาอาจจะเอาคนมาไล่มาคนมาไล่มาอย่างนี้ แพ้ นะครับ แพ้ยังไงก็คือ เราจะพิจารณาลูกกินโคนก่อนนะ ลูกกินโคนได้ งั้นเขาคงไม่เดินโคนเขาคงเดินเอาม้าลุกอ่ะม้าลุกแล้วถอยตรงๆว่าม้าทำอะไรเราไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าทีนี้ม้าเขามากันตานี้ไว้แล้วเรือเราเป็นลูกกินโคนได้เขาอาจจะทิ่มไล่ทิ่มไล่ก็เดินเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะ ใช้ม้าลุกไปก่อน ถ้าเขาขยับมา เขาขยับได้สามช่องเนาะขยับลงกับขยับ ขยับขึ้นขยับลงแล้วก็ขยับซ้ายอ่ะดูขยับขึ้นก่อน ถ้าขึ้นมาเราก็จะลุกนะครับตัวนี้ คุณไปไหนคุณถอยลงผมโดนผมลุกกินเรืออย่างเงี้ย ถ้าถอยลงถ้าถอยลง ถอยมาเกิน ปั๊บปั๊บ ผมลุก ปึ๊บอันนี้อาจจะไม่ต้องลุกอีกก็ได้นะครับเราจะหาวิธีเล่น โน่นนี่นั่นไป ผมว่าผมชอบลุกก่อนถ้าเขาขึ้นมาแล้วน่ะซึ่งดูครับ ตอนนี้คือหมากแบบ อาจจะมีลุกมาทีนึงเขาไปไหนอ่ะเขาเดิน เขาเดินนี่อ่ะสมมติเขาเดินเขาเดินนี่เราลุกไปอีกทีนึงได้ ลุกไม่ได้ ลุกไม่ได้ หาแต้มเล่นนะลองพยายาม หาลองดูแต้มเล่นอาจจะพิจารณาปรับโคนซึ่งเดี๋ยวนี้ขุนเขาอยู่ใน ส่วนที่อันตราย กลับมาต่อ เอาลุก มาถอย อ่าทิ่มขึ้นมาเหมือนเดิมปั๊บถ้าเขาถอยลงถ้าเขาถอยลงตรงๆอย่างนี้เราก็เรือลุกไปก่อน ขยับไม่ได้นะครับขยับได้ตาเดียวคือขยับมาหาม้าแล้วก็ลุกกินเรืออย่างนี้ก็เป็นต่อชัดเจน ผมกินไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรือมาแต้มนี้กดหน้าคุณพี่โคนต้องเป็นปัญหาคุณก็ต้องมาผูก เพราะคุณผูกเราอาจจะ ไล่ม้าไหมหรือทำอะไรก็ว่าไปอาจจะเอาโคนเรือมายึดครอง แล้วก็ค่อยๆเล่นก็ได้นะครับ ก็มีแค่นี้ครับใน อี พี นี้ก็ไว้เจอกันใหม่ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยก็ สามารถคอมเมนต์ถามไปได้นะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้มีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ